สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะเนาะ ช่วงนี้เที่ยงแล้วเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเว็นกันแล้วไปค่ะ ตอนนี้กะ หว่างหั้นกะฝนกะครึ้มนะคะ เหมือนที่มีฝนตกนะคะ จนเฮาได้ไปดึงราวผ้าออกมาจากหน้าต่างบ้านนะคะเนาะ มีลมมีหยัง พอบ่ทันได้ถึง 5 นาทีแล้วก็แดดแจ๊ะอีกแล้ว <laughs> ฮ้อนเหมือนเดิมค่ะ โอ้ย เอาใจยากหลายฝนฟ้า เดี๋ยวก็อยากตกก็มาแบบบ่มีปี่มีขลุ่ยเลยค่ะ พอบ่อยากตกกะแดดออกแจ่มๆ เลย บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาพบกับลาวสตาร์ของพ่อบ้างนะคะ จักคลิปนะคะ หลังจากห่างหายไปโดนนะคะ ปกติสิลงทุกมื้อนะคะ ตั้งแต่พ่อเปลี่ยนงานนี่กะรู้สึกว่าสิบ่ค่อยมีเวลาเคลียร์นะคะเนาะ เพิ่นก็เคยส่งมาให้อยู่ค่ะ แต่คนกำแพงบ่ได้ลงนะคะเนาะ ก็มื้อนี้ก็เลยบอกว่ามีคนคอมเมนต์มาอยู่ น้องๆ FC เพิ่นคอมเมนต์มาขอลาวสตาร์อยู่ แล้วพ่อก็เลยเคลียร์ส่งมาให้นะคะ ช่วงนี้ก็บ่ายแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้บ่ายแก่ๆ แล้วก็บ่ายอ่อนๆ นะคะเนาะ ก็เที่ยง ก็มีเวลานะคะเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณา มีเวลาลงทุนจักนิดจักหน่อยอยู่นะคะ ก็สำหรับตัวเลขแนวทางสิมาบ่มาก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามาจากการคำนวณนะคะ บ่ได้มาจากการที่รับประกันว่าแม่นอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ใช่นะคะเนาะ ก็เคยรู้เคยเห็นเคยลงทุนกันอยู่ค่ะ เอามาให้พี่ๆ ได้เบิ่งนะคะ เบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอานะคะว่า เป็นตาลงทุนบ่ เป็นตาหมานบ่ อิหยังประมาณเนี้ยค่ะ คันเป็นตาเฮาก็ว่ากันนะคะ คันบ่เป็นตาเฮาก็ยังบ่ทันได้ว่าก็บ่เป็นหยัง ก็การลงทุนคือความเสี่ยง ใช้วิจารณญาณนะคะเนาะ ในการเสี่ยงนะคะเนาะ เฮาก็เป็นแค่สื่อกลางที่นำเสนอให้พี่ๆ ได้เบิ่งนะคะ สำหรับผู้ที่บ่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ บ่ได้อยู่ในไลน์ของพ่อนะคะ ก็สิได้เห็นกันบ้างนะคะ บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าอยากเข้ากลุ่มสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยบอกว่าโทรหาพ่อเสริฐเลยนะคะเนาะ เพราะว่าคนกำแพงเนี่ยบ่มีกลุ่มหรอก แค่นำเสนอให้พี่ๆ ได้เห็นตัวเลขแนวทางซื่อๆ นะคะ บ่มีกลุ่ม บ่มีบัญชีอิหยังนะคะ แล้วก็มีน้องนะคะ น่าฮักนะคะ มีน้ำใจโทรมาขอเลขที่บัญชีคนกำแพงอยู่นะคะ อยากโอนเงินโอน น้ำใจมาให้ คนคำแพงก็บอกว่าบ่เป็นหยังเลยนะคะ เรื่องเล็กๆ นะคะ บ่อยากไปรบกวนน้องๆ นะคะ อยากให้น้องๆ เก็บไว้ลงทุนลงรอน หรือเอาไว้ไปทำประโยชน์อย่างอื่น ซื้อกับข้าวกับปลานะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ที่คอมเมนต์มาขอนะคะ แต่คนคำแพงบ่อยากรบกวนนะคะเนาะ บ่อยากรบกวนน้องๆ นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแนวทางของลาวสตาร์พ่อเสริฐนะคะ วันที่ 7 นะคะ มิถุนายน พ.ศ. 2567 พ่อให้มาน้อยๆ ค่ะ ถึงสิน้อยก็แตกนะคะ แตกทุกมื้อเลยค่ะ ช่วงที่คนคำแพงลงอยู่ตอนนั้นน่ะ สองตัวค่ะ แตกทุกมื้อเลย รู้สึกสิเข้าดีก็คือลาวสตาร์นะคะ แนวทางใดแนวทางหนึ่งก็มีให้เลือกอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะ มาเบิ่งกัน นี่เลยค่ะ วันที่ 7 นะคะ ลาวสตาร์พ่อเสริฐนะคะ แนวทางลาวสตาร์พ่อเสริฐนะคะ วันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะคะ เด่น 9 รอง 3 กัน 1 ค่ะ รูด 2 นะคะ สองตัวมี 56 03 11 21 ค่ะ 31 33 46 66 ค่ะ 23 และ 33 นะคะ 46 66 23 36 46 47 ค่ะ 57 ค่ะ สามตัวนะคะ สามตัวมี 956 นะคะ 103 011 156 ค่ะ 921 931 321 และ 633 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอนะคะพี่ๆ ค่ะ กะลาวสตาร์นะคะเนาะ เฮายังมีเวลาอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังมีเวลาลงทุนอยู่นะคะ เวลาเหลืออีกเยอะค่ะ กะสองตัวนี้นะสิเป็นล่างบนนะคะ ของพ่อก็สิเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าตัวเลขแนวทางน้อยๆ เพิ่นสิให้มาแค่นี้ทุกครั้งค่ะ แนวทางลาวสตาร์สิบ่ให้เยอะเลยค่ะ มีแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับลาวพัฒนานะคะเนาะ คนคำแพงก็สิลงไปให้จบไปเลยนะคะ เพราะว่าพ่อได้ส่งแนวทางมาให้แล้ว ก็สิลงลาวพัฒนาพ่อเสริฐและเซียนน้อยในคลิปเดียวกันนะคะพี่ๆ นะ ขอบคุณพี่ๆ นะคะ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะ ขอบคุณพ่อเสริฐสำหรับแนวทางดีๆ ที่เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ